สวัสดีครับวันนี้พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านพูดวรประการ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ
โมเดลกังหันลม
โมเดลกังหันลมที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ไปดูกันเลยครับ
ครับไปครับนี่นะครับ
เอาเลยครับนี่ครับโอ้ย
นี่ครับ ก็จะหมุนครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่คือ
มหาจันทร์
แสงที่เข้ามันก็จะหมุนนะครับ
มหัศจรรย์สีลมครับ
หมุนเร็วไหม
มันจะให้ความร้อนนะครับ
ความ
นี่ก็มันคือแสง
แสงอาทิตย์เป็นพลังงานในการขับเคลื่อนครับ
กังหันลมนี้เป็นกังหันลมถ้าเป็นของจริงก็ไว้ทำอะไร
ไว้ปั่นไกวกว่า
อย่าบัง
ไว้ปั่นกระแสไฟฟ้าแล้วเราเคยเห็นจังหวัดไหนบ้างในภาคใต้เรามีไหม
ทำไมมันไม่
นคร
นครศรีธรรมราชโอเค
ธรรมราช
แล้วก็ อะไรอีกจะนำเสนออะไรอีกบ้าง
อะไรอีกแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
แล้วถ้าดวงอาทิตย์ไม่มีมันจะหมุนไหม
ไม่
ไม่
ไม่ครับ
ถ้าจะหมุนลมพัดกู
ยังไงนะ
ถ้าจะหมุนก็ลมพัด
อ๋อลมพัดแต่พลังงานลมมันเป็นพลังงานที่มันสม่ำเสมอไหม
ไม่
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 บางทีไม่มีลมบางทีก็มีใช่แต่ว่าแสงเนี่ยถ้ามีก็มีทั้งวันไหม
ใช่
ทั้งวัน
มีทั้งวันเพราะฉะนั้นเขาก็เลือกที่จะเอาพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย นะครับมาใช้ในการ ปั่นกระแสไฟฟ้า
ใช่เพื่อการดำรงชีวิต
นะครับ เพราะว่าเป็นพลังงานสะอาดด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่
ถ้าเราไม่เอา
มันดังนะครับ
มาทำเป็นกังหันเนี่ย
รถคาร์บอน
ถามว่ามันก็ส่งมาทุกวันมันก็มีเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง
ไม่
มันก็ไม่เกิดอะไรมันไม่เกิดพลังงานอะไรขึ้นเพราะฉะนั้น
เกิดอะไรขึ้นเลย
มันก็เลยคิดค้น แผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมานะ